กับ1อะไรบรรทัดที่2นะแดง100เขียนไป100เนี่ย100แสดงว่าคำตอบเกิน100ได้ไหม ไม่ได้ เต็มที่คือ100เสร็จแล้วเขาบอกว่า A inter อะไรดังๆ intersect intersect ก็คืออยู่ตรงกึ่งอะไรนั่นเอง กึ่งกลางตึงกลางก็คือ3อะไรดังๆ นี่35อยู่นี่แสดงว่าน้องรู้นี่ว่าโอ้โหพี่ผมบอกผมจำได้แค่พูดผิดนิดเดียว จำไว้นะฮะตรงกลางเขาเรียกว่า intersect เฮ้ย อันนี้มัน A อะไรวะ A prime แปลว่านอกอะไร นอก A อันนี้มัน B อะไรนี่วะ นอกอะไร ทางนอก A และนอก B คือตรงไหนในรูป ข้างนอกเขาบอกว่ามีสมาชิกกี่ตัวดังๆ9ใช่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่9ใช่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่แต่9อยู่ข้างนอกตรงนี้ใช่ไหม ใช่ จำไว้เลยนะครับ A พามคือข้างนอก เขียนไปเลย ต่อมาก็บอกว่า NA มากกว่าหรือเท่ากับ61ช่วยแปลดิคำว่ามากกว่าหรือเท่ากับแปลว่าอะไร61ได้ไหมอ่ะ62 70แสดงว่ายังระบุไม่ได้รู้แต่ว่าตั้งแต่61ขึ้นไปใช่ไหม คำถาม NA คือตรงไหนในรูป อย่าบอกนะแค่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ทั้งอะไร ทั้งวงเพราะฉะนั้น NA คือตรงนี้ทุกคนโน้ตไว้ A คือตรงนี้ NA ทั้งวงนี้ ทั้งวงเนี่ยเขาเรียกว่า NA สีดำที่พี่วงให้น้องดูตัวนี้เขาเรียกว่า NA มันจะต้องมากกว่าเท่ากับ61พี่อุ๋ยมีคำถาม พี่อุ๋ยมีคำถาม ถามได้ไหม ถ้าสมมุติวงนี้ทั้งวงอย่าเพิ่งโจทย์นะ เป็น61